ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ เช้าวันหยุดอีกหนึ่งวันของเรานะครับ เราก็มาเข้าสวนกันเพื่อนๆวันนี้ก็กำลังเคลียร์กิ่งนะครับ เนื่องจากเขาอยู่ต่ำเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ปกติกิ่งนี้เขาก็ตัดทิ้งแหละนะครับ แต่ของเราก็เพิ่ง ลงไม่ถึงปีนี่นะครับพอได้กิ่งอยู่บ้างเล็กน้อยนะ เราก็เลยจะเลือกกิ่งนี้เป็นกิ่งตอนแทนที่จะตัดทิ้งนะครับ ก็ได้ลูกแล้วเพื่อนเห็นไหมนี่ นี่คือกิมจูแดงนะครับ เพื่อนให้กินฝรั่งกิมจูไหม แต่นี่เป็นสายพันธุ์ที่ด้านในเป็นเนื้อสีแดงๆนะครับ กิมจูแดงอร่อยครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำเพื่อนๆปลูกนะ วันนี้ก็จะมาตอนฝรั่งกิมจูแดงนี่นะครับก่อนจะ ตอนก็เคลียร์ให้เรียบร้อยเพื่อนๆเนาะเคลียร์ด้านล่างเคลียร์ใบเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ออกนะครับ พอเวลาเราหุ้มมันก็จะได้สะดวกขึ้นเนาะอย่างนี้นะครับ เราจะมาตอนกิ่งล่างนี้นะครับต้นนี้ตอนสักกิ่งละกันเนาะ โอ้เดี๋ยวจะตุ้มใหญ่อ่ะ ตุ้มใหญ่เกินกิ่งไหมเนี่ยใหญ่เกินกิ่งนะ ก็ จะใส่ เตรียมถังมาด้วยครับวันนี้เพื่อนๆ <coughs> ก็จะใส่กากมะพร้าวนะครับกากมะพร้าวนี้เป็นกากมะพร้าวที่เรา แช่ น้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะครับ แช่จนจมแล้วล่ะเพื่อน เนื่องจากกิ่งไม่โตเท่าไหร่นะครับ เตรียมถุงก็นี่นะครับเพื่อน ใส่กากมะพร้าวที่เพื่อนจะใส่น้ำยาเร่งรากหรือแช่น้ำให้พอมันหมาดก็ได้นะครับ ของเราก็แช่น้ำยาไว้เลย แล้วก็บีบเพื่อนๆบีบให้มันหมาดครับ อ่านี่นะครับ บีบเสร็จแล้วนะครับเราก็มัดปากถุงไว้เลยจ้า นี่ครับเพื่อน นี่อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีเชือกฟางนะครับ มีกรรไกรตอนกิ่งนี่เพื่อนๆเนาะ แล้วก็ มีคัตเตอร์นะครับ น้ำยาเร่งรากอีกครั้งนึงนะครับ ถุงตุ้มตอนนะครับ เป็นกาบมะพร้าวพู่กันนะครับสำหรับทาน้ำยาเร่งรากเนาะ นี่นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานของเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกกิ่งแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเนาะ เอาใบต่ออะไรออกแล้วนะครับ เราก็ประมาณนี้แล้วกัน สูงมาหน่อยนะครับ กดเบาๆครับ แล้วก็หมุนรอบๆครับ หมุนสักสามสี่รอบเพื่อนหมุนให้อ้อมไปเลย นะครับ ทำไมต้องหมุนอ้อมนะครับ ด้วย การทำแผลบาก กิ่งตอนนะครับ ของอุปกรณ์ตอนชนิดนี้เนี่ย เขาก็ จะตัดเนื้อเยื่อเลี้ยงได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนเราก็มา เอาตรงนี้นะครับ กดนิดนึงแล้วก็หมุนครับ นี่ หมุนแล้วเพื่อน นี่ฮะ สวยไหมครับ แผลสวยไหมนะครับ แผลสวยๆอย่างนี้ เราก็ทาน้ำยาเร่งรากเลยครับ นี่นะฮะ เขียวๆนี่นะครับ ทาเลย ทาด้านนี้นะครับ ด้านที่รากเขาจะออกนี่นะฮะ ไม่ได้เทน้ำยาครับ น้ำยาหก ไปเลยครับ หกลาดเลยที่ตะแคงอะ จริงๆไม่ได้ป้ายเยอะขนาดนี้นะครับ น้ำยาหกลาดครับเสียดาย ล้างกัน ล้างนี่ โอ้เยอะจริงฮะอาจจะค่อยๆกัน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาจัดการตุ้มตอนของเรานะครับ แหวกตุ้มตอนเลยครับเพื่อน เพื่อนจะ ถนัดแบบไหนนะครับหงายขึ้นหรือหุ้มลงก็ได้นะครับแต่เราจะเลือกหุ้มลงเนาะ ถ้าตุ้มตอนเขารู้สึกว่าจะแห้ง แห้งไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา สลิงเสียบน้ำหยอดเข้าไปในนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูเทคนิค การพัน รัดตุ้มตอนให้แน่นนะครับเพื่อน หลังจากที่เพื่อนๆดึงตุ้มตอนให้แน่นแล้วนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อน นี่ดึงให้แน่นๆแบบนี้แล้วนะครับ โอ้โห เพื่อนๆก็มาม้วน รอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสองถึงสามรอบนะครับ เนาะ เพื่อนๆก็ดึงเลยครับ พอดึงเนี่ยเขาจะล็อกเลยนะครับเพื่อนๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็เก็บสายอีกทีนึงครับ นี่ครับ พอเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ตัดได้เลยครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็อีกอันนึงนะครับด้านล่างนะเพื่อนนะ อ่านี่นะครับ ตอนกิ่งง่ายๆครับเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆครับ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ก็ได้นะครับเพื่อนถ้าเพื่อนจะทำนะวันละห้ากิ่งสิบกิ่งอะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะขยายพันธุ์ในสวนหรือเพื่อจะขายก็ตามนะครับ เรามีกิ่งพันธุ์เสียแล้วเนี่ยนะครับอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับ อยู่ที่เราเริ่มต้นหรือยังนะเพื่อนเนาะค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ บ้านพันไม้พอเพียงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะ ที่รักในการเกษตรนะครับแล้วก็ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆไปในตัวนะครับในการรับชมติชมพูดคุยนะครับ กับการทำการเกษตรของเราเกษตรกรวันหยุดนะครับเกษตรกรมือใหม่เราก็จะมือใหม่ไปเรื่อยๆนี่นะครับเนาะเพราะว่าการปลูกพืชแต่ละชนิดแต่ละอย่างเนี่ย มันมีอะไรข้างในเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นง่ายๆสายพันธุ์เนี่ยนะครับเนาะถ้าจะปลูกมะพร้าวมะพร้าวก็มีตั้งกี่สายพันธุ์นะเพื่อนเนาะนะครับจะปลูกฝรั่งฝรั่งก็มีตั้งกี่สายพันธุ์นะเพื่อนเนาะ จะปลูกกล้วยกล้วยก็มีตั้งกี่สายพันธุ์นะครับเห็นไหมเฉพาะสายพันธุ์เนี่ย มันก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพืชนั้นแล้วนะครับเนาะแล้วแต่ละสายพันธุ์ความชอบในธรรมชาตินะครับ ที่แตกต่างกันอีกก็ทำให้เกิดการดูแลที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆเราก็ชอบอะไรก็ค่อยๆศึกษาและทำไปเรื่อยๆนะครับ เจออะไรที่เหมาะสมกับสไตล์ของตนเองนะเพื่อนๆเนาะก็ มุ่งมั่นแล้วก็ทำสิ่งนั้นไปแล้วกันนะครับมันก็จะทำให้เราได้ผลผลิตที่เราชอบนะครับแล้วก็เป็นผลผลิตที่เราภูมิใจเพราะเรามี ความรู้สึกที่ดีๆกับมันอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาตอนฝรั่งนะเดี๋ยวเราก็จะตอนเรื่อยๆวันนี้ก็ เล่นๆสักสิบยี่สิบกิ่งก่อนแล้วกันนะครับเนาะตอนกันหลากหลายสายพันธุ์นะครับส่วนพันธุ์นี้ก็คือกิมจูแดงนะครับเพื่อนๆวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ